ผมลืมบอกนะครับว่าผมมากับใคร ผมลืมบอกใครนะครับ ผมมากับแก้วจ๋า นกที่ผมรักที่สุดในบ้านเลยครับ อยากกิน สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่สวนของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเตรียมอุปกรณ์สำหรับเก็บเกี่ยวข้าวโพดของผมด้วยนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้เก็บข้าวโพดไม่ใช่นะครับไม่งั้นจะกินหมดแน่ นี่ต่างหากนะครับ นี่เลยตะกร้านะครับ สีอะไรก็ได้เลยนะครับ แต่ผมใช้สีชมพู นี่เลยครับฝักอ้วนอ้วน ว้าวเสีย โอ้เก็บเกี่ยวยังไงเนี่ย นี่ใช่ไหมครับตากล้อง ไม่รู้ครับผมเพิ่งเก็บเกี่ยวครั้งแรกไม่เป็น ตากล้องครับทำไมอันนี้มันเล็กจังเลย เก็บเกี่ยวดีไหมครับ โอเค ตากล้องบอกว่าถ้าไอ้ขนตรงนี้นะครับ มันแห้งๆก็แปลว่าใช้ได้แล้วนะครับ ใช้เป็นซื้อของเลย วางไว้ดีกว่าครับ ไม่ถนัดแล้วกัน เอาไหม เอาไว้ก่อน จะกินดีๆดิ ทุกคนครับดูหัวนี้สิครับ นี่มันข้าวโพดหรือหัวไชเท้าเนี่ยครับ เรียบร้อย ถึงเวลาเข้าป่าไปหาสมุนไพร ไม่ใช่สมุนไพรสิครับเสบียง นี่นะครับ หัวนี้ก็ใหญ่ หัวนั่นก็ใหญ่ ใหญ่ไปหมดเลยครับ ผมลืมบอกนะครับว่าผมมากับใคร ผมลืมบอกใครนะครับ ผมมากับแก้วจ๋า นกที่ผมรักที่สุดในบ้านเลยครับ อยากกิน ไม่ได้ราหรืออะไรก็ไม่รู้อยากกินไปเรื่อยดิ วาง นี่นะครับกล้องหัวใหญ่ขนาดนี้เลย โอ้เสีย ถ้าเลี้ยงแมลงเต่าทองก็คงดีสิครับ หัวนี้ก็ใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ เห็นข้าวโพดสีเหลืองทองอยู่ในนี้ด้วยนะครับ วางไป เดี๋ยวผมจะเก็บอีกสักประมาณ 3-4 หัวนะครับ อีกประมาณ 4-5 หัวดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้กินด้วย ให้นกกินอย่างเดียวมันไม่แฟร์ครับ ต้องให้คนกินด้วย คนอุตส่าห์ปลูก ผมว่าพอแล้วดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปปอกข้าวโพดแล้วหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ให้นกกินกันเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะต้องล้างยางออกจากมือผมด้วย แล้วที่เหลือนะครับ บางทีเขาอาจจะยังเล็กไปนะครับ แล้วเดี๋ยววันอื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บให้เขากินนะครับ ก็คือประมาณว่าเราให้เขาโตอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับหนักมากเลยนะครับ เต็มตะกร้าเลยอ้าว หลังจากที่ผมนะครับ ได้เทข้าวโพดใส่ถาดนี้แล้วจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะ หั่นข้าวโพดเป็นชิ้นๆ จากนั้นก็ใส่ ในตะกร้านี้เลยนะครับ และจากนั้นก็จะไปแจกจ่ายให้กับนกของผมนะครับ เอาล่ะต้องบอกดีกว่า ผมรู้สึกนะครับว่านกของผมเนี่ยจะต้องแข็งแรงแน่นอนนะครับ เพราะว่าข้าวโพดที่ผมปลูกเนี่ยไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีปุ๋ยอะไรทั้งนั้นเลยนะครับปลูกด้วยเกษตรอินทรีย์ล้วนๆเลยนะครับ ไม่ใช่อินทรีย์ที่เป็นนกนะครับ ว้าว ทุกคนดูนี่สิครับข้าวโพดของผมเนี่ยก็สวยใช้ได้เลยนะครับ ว้าวทอง กลิ่นหอมน่ากินมากเลยครับอะไรแก้วอยากกินเหรอ ได้เลยแป๊บนึงนะ พอเราได้ข้าวโพดสีทองหอมน่ากินมาแบบนี้แล้ว เอ้านกกัดกัน พอเราได้ข้าวโพดสีทองหอมน่ากินแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาสับและแจกจ่ายให้นกกันเลยดีกว่านะครับ ผมกลัวโดนมือผมมาไอตอนขั้นสุดท้ายอ่ะ ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้นะครับ หั่นเป็นวงกลมแบบนี้แล้วนะครับ ขนาดก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โอหมดเวลาสรุปแล้วสิ ตากล้องบอกว่าตอนนี้นะครับ เริ่มจะค่ำแล้วเราก็ไม่อยากจะให้นกกินตอนกลางคืนด้วย เพราะกลัวว่าข้าวโพดเนี่ยครับมันจะเสีย ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ ก็คือจะเอาไปแช่ตู้เย็นแทน แล้วค่อยเอามาให้กันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ โอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ แล้วผมยังอยากจะนอนต่ออยู่มากเลยครับ แต่ว่าตากล้องไล่ให้ผมมาถ่ายวิดีโอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ข้าวโพดนะครับ โอเคครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะขอตัวไปให้ข้าวโพดนกทุกตัวก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตากล้องขอไปนอนก่อนนะ